รถเข้าใหม่นะครับผมกับ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ อี แอล Turbo คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีเทาดำโคตรสวยพี่ๆนะ เข้าใหม่ราคาโคตรเบานะฮะมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยขาย ห้าแสน กว่านะครับผมแต่พอเป็นมือสองอยู่ที่เพชรยนต์แล้ว สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆนะครับใครที่ชอบรถรูปแบบซีดานทรงสวยแบบนี้นะครับผมดีไซน์สปอร์ตเท่นะฮะผมมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าแล้วก็แจ้งเตือนก่อนการชนมีให้นะฮะใครชอบใครสนใจตามไปดูในคลิปให้จบนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ผมอีกแล้วเช่นเคยนะกับฟิล์มเพชรยนต์รถมือสองเกรด เอ คุณภาพดีนึกถึงรถมือสองดีๆก็ต้องนึกถึงฟิล์มเพชรยนต์นะครับผมวันนี้นะผมบอกได้เลยว่า มีรถเข้าใหม่ที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นนี่ฮะแล้วราคาเบาๆประหยัดน้ำมันนะครับผม ว่าด้วยเรื่องของความอึดถึกทนแล้วเนี่ยคันนี้ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะฮะกับ Nissan Almera นะฮะ หนึ่งจุดศูนย์ อี แอล Turbo คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมรถ ใหม่มากนะครับสภาพสวยงามนะฮะผม เช็คระยะตลอดแน่นอนนะครับคันนี้นะ บอกได้เลยว่าใครอยากได้รถซีดานนะครับผมที่เป็นเทอร์โบเนี่ย คันนี้สวยงดงามแน่นอนแล้วราคาคุ้มค่าจับต้องได้ด้วยนะครับกับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นหนึ่งพัน โลตกเฉลี่ยนะครับการวิ่งปีละ หนึ่งหมื่น โลไม่ได้ถือว่าเยอะเลยสำหรับรถอีโคคาร์แบบนี้นะครับผมใครที่ชอบใครที่สนใจหารถนะฮะซีดานไว้ใช้ขับขี่ในเมืองอยู่นะครับประหยัดน้ำมันนะฮะรูปทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยว Nissan Almera หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ อี แอล ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผม มาแจ้งราคาก่อนเลยนะครับกับคันนี้นะ ป้ายแดงมือหนึ่งนะครับตอนเขาเป็นป้ายแดงเนี่ยนะฮะราคา ห้าแสน นะฮะ หกหมื่นเก้าพัน บาทแต่ว่าพอเป็นมือสองแล้วเนี่ยนะฮะลดหลั่งลงมาแล้วเหลือเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทหายไป สองแสน นะครับพี่ๆนะน่าซื้อมากๆนะครับรถสามปีหายไป สองแสน นะฮะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับใครที่ชอบใครที่สนใจนะรีบติดต่อโทรหาผมได้เลยนะฮะคันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มได้ผ่อนอยู่ หกพัน ต้นๆเท่านั้น หกพันสองร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับพี่ๆท่านไหนที่เครดิตดีเนี่ยก็จะได้รับดอกเบี้ยพิเศษไปอีกนะครับ สองจุดสี่เก้า อันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นเลยนะฮะใครที่ชอบใครที่สนใจนะอย่าลืมรีบติดต่อหาผมได้เลย ศูนย์หกสี่แปดสี่สามหกห้าแปดเจ็ด นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมนะฮะว่ารถคันนี้มันมีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็เดิมแท้สวยไหมนะครับสภาพเป็นยังไงน่าใช้น่าขับไหมนะฮะเดี๋ยวพาไปชมออปชั่นฟังก์ชันกันนะฮะ คันนี้นะครับหลอดไฟเป็นหลอดโปรเจคเตอร์นะฮะโปรเจคเตอร์เลนนะฮะไฟเลี้ยวไฟอะไรก็เป็นโปรเจคเตอร์เลนหมด แล้วก็ไม่มีนะครับรอยขีดข่วนของนะฮะกระจกนะฮะไฟหน้าด้านหน้าไม่มีรอยละอองน้ำเข้านะครับแน่นอนไฟเดิมแท้จาก Nissan Navara นะฮะเอ้ย Nissan Almera จะนาวาร่าได้ยังไงนะฮะคันนี้ที่เซอร์ไพรส์ก็คือเขากล้าให้มาคือระบบนะฮะตัว อี แอล เป็นตัวกลางนะฮะ คันนี้ที่เขากล้าให้มาคือเซ็นเซอร์นะฮะแจ้งเตือนก่อนการชนที่เป็นโลโก้ของเขาเงาเงาใสๆพี่เห็นไหมนะครับโลโก้นิสสันของเขานะฮะที่เป็นเรดาร์ตรวจจับแจ้งเตือนก่อนการชน หรือว่าเป็นเรดาร์ช่วยในการเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่ารถนะครับคันนี้เบรกอัตโนมัติให้มีให้นะสำหรับรถราคาเท่านี้มีเรดาร์ให้นะครับที่พี่ว่าคุ้มไหมนะฮะผมมองว่าคุ้มมากนะครับออปชั่นเท่านี้นะครับล้นล้นแล้วนะฮะกระจังด้านหน้าดีไซน์เป็นทรงรังผึ้งนะพร้อมกับตัว V shape ของเขาหน้า V shape ของเขาที่เป็นสีโครเมียมนะฮะทะเบียนได้เป็นสองขอไข่ฉอชิงนะครับเก้าสองเจ็ดสี่ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับแล้วเป็นสีเทาดำด้วยยิ่งสวยเข้าไปใหญ่นะครับสำหรับ Nissan Almera คันนี้นะฮะนี่สวยๆเลยรอยต่อรถแนบสนิทแบบนี้ นะฮะ เสียงสีบางๆเสียงบางๆแน่นอนซุ้มล้อโป่งล้อเรียบเนียนนะฮะ พี่ๆดูได้นะครับสีสันสวยงามคิ้วสันเหลี่ยมโป่งฝากระโปรงเนี่ยพี่ๆดูนะ คมๆนะฮะไม่มีการโป๊หนามาแน่นอนนะครับผมคันนี้นะบอกได้ว่าสวยงามน่าใช้งานนะฮะกระจกแท้เดิมจากนิสสันนะฮะ ล้อแม็กนะฮะฝั่งนี้เขาจะให้เป็นแม็กขอบสิบห้านะฮะสำหรับตัวนิสสันเนาะเป็นแม็ก two-tone อัลลอยปัดหน้าเงานี่ครับผมนี่ จะมีคราบขี้เกลือนิดหน่อยผมต้องแจ้งอย่างนี้แต่เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับในส่วนของคราบตรงนี้นะมีบริการทำความสะอาดเช็ดล้างให้นะครับ เดี๋ยวไปปาดใหม่แน่นอนนะครับถ้ามันขัดไม่ออกเดี๋ยวผมก็จะใช้วิธีการปาดใหม่ให้กลับมาหน้าเงินสวยเงาเหมือนเดิมแน่นอนนะครับคันนี้นะ ไม่ต้องห่วงนะฮะคันนี้ก็ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นนะฮะแต่เดี๋ยวจัดการให้ไม่มีปัญหานะครับระบบดิสเบรกคู่หน้าเนี่ยเป็นเบรก เอ บี เอส นะครับกระจายแรงเบรก อี บี ดี มีให้นะฮะหรือว่าเสริมแรงเบรก บี เอ เขามีให้เช่นเดียวกันนะครับ ยางนะครับผมเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะฮะยางเนี่ยเดี๋ยวมันแตกร้าวแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยแล้วกันนะครับผมเปลี่ยนให้ทั้งหมดสี่เส้นเลยนะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ ซุ้มล้อโป่งล้อโช้คอัพเดิมนะฮะ พี่ๆดูได้นะครับ ระบบช่วงล่างระบบเบรกอะไรต่างๆนะครับผม firm แน่นอนนะครับผม mark สีเดิมโรงงานอยู่ครบแท้ทุกชิ้นนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างตัวรถนะฮะแบบนี้เลยกระจกนะครับปรับพับไฟฟ้านะครับกุญแจเป็น Smart Entry Keyless นะครับสำหรับคันนี้มือเปิดประตูเป็นแบบปุ่มกด Smart Entry Keyless แล้วด้วยนะครับแค่กุญแจอยู่ใกล้ตัวก็กดเปิดรถได้แล้วนะฮะ กระจกแท้เดิมติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับจากนิสสันนี่แบบนี้เลยนะฮะ ฝาประตูเป็นโทนดำนะครับวัสดุที่ใช้ก็จะเป็นวัสดุแบบ hard นะฮะตรงนี้ก็จะหุ้มหนังมาด้วยนะฮะเนี่ย นี่หุ้มหนังมาหมดเลยนะครับแผงตรงนี้นะฮะให้ความรู้สึกแบบ soft touch นะครับนุ่มมากนะฮะแล้วก็ ขอบตรงนี้เขาจะดีไซน์เป็นลาย Kevlar นะครับเป็นพลาสติกลาย Kevlar สวยงามมากนะครับกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้านะครับออโต้ฝั่งคนขับได้นะฮะแล้วก็ลำโพงลำโพงเนี่ยลำโพงทำความสะอาดให้เนาะ น็อตเสา A นะฮะไม่มีขยับขันไขใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะฮะผมนี่พี่ๆดูนะฮะ มีคราบสิ่งสกปรกเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ดูแลให้ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะออกรถกับผมนะครับได้รถดีรถสวยแน่นอนพี่ๆรับประกันไม่ต้องไปลุ้นนะครับว่ารถซื้อไปจะจบไหมไม่จบอะไรต่างๆนานานะครับผมซื้อกับผมจบทุกอาการนะฮะบอกได้เลยว่าขับไปขี่ หล่อๆอย่างเดียวเลยนะครับไม่ต้องไปกังวลอะไรแล้วนะฮะผม แล้วก็น็อตเสา บีนะครับต้องนะฮะ ไม่ขยับขันไขนะครับเบ้ากรประตูทุกอย่าง mark สีเดิมโรงงานต้องอยู่ครบดูตามนิ้วผมนะนี่มี mark สีเดิมให้นะฮะ ตัวนะครับผม ตัวกระดูกงูนะฮะ โหแน่นแน่นนะ แน่นมากนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนี่กระดูกงู รอย spot นะครับพวกนี้คมมากนะฮะพี่ๆดูนะ คมจริงๆนะฮะคมสวยมากไม่เคยมีการชนนะครับถ้ารอยเห็นรอย spot แบบนี้แล้วนะครับผมตรงโครงสร้างของ ตัวนี้นะ ตรงประตูนะครับผมยืนยันได้เลยว่ารถไม่มีการชนมาแน่นอนนะครับผมรับประกันได้เลยว่าพี่ๆจะได้รถเกรด A ไปขับหล่อๆกันแน่นอนนะฮะภายในเป็นโทนดำหมดเลยเบาะได้เบาะหนังด้วยสำหรับตัว อี แอล คันนี้นะฮะไม่ใช่เบาะผ้านะแต่เป็นเบาะหนังนะครับตึงๆแบบนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเท่านั้นนะฮะพี่ๆก็จะได้นะครับ ตัวพันเทอร์โบไปขับนะครับผมเบาะเนี่ยเรียบร้อยเลยนะฮะเบาะเป็นเบาะหนังอย่างดีนะฮะแล้วก็มี belt มี belt อะไรต่างๆครบครันแล้วนะฮะสวยงามมากพื้นที่ใช้สอยเยอะนะฮะกระเป๋าจิงโจ้คู่หลังเนี่ยเขาให้มาสองข้างนะฝั่งละ ฝั่งด้านหลังเบาะคนขับหนึ่งนะครับแล้วก็ฝั่งนั่งข้างเบาะคนขับอีกหนึ่งนะฮะเป็นสองนะแล้วมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ให้อีกหนึ่งจุดนะฮะผมนี่ ช่องชาร์จ ยู เอส บี เขาก็ติดมาให้นะครับผมนี่สำหรับแบบนี้เลยนะฮะด้านบนก็จะเป็นสีเบจเนาะตัดกับสีดำนะฮะ ตะเข็บเป็นอาร์คเนี่ยผมไม่อยากจะแกะเลยเพราะว่ายางมันแน่นมากกลัวมันจะเสื่อมนี่ครับผม แต่ผมรับประกันให้เลยว่ารถดีรถแท้รถเดิมแน่นอนนะครับมีรับประกันให้ถ้าไปตรวจเช็คศูนย์นอกนะแล้วเจอว่ารถไม่ดีไม่สวยอย่างที่ผมพูดจริงยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับ นี่นะฮะแม็กด้านหลังก็จะได้เป็นดัมเบรกเนาะแล้วก็ซุ้มล้อโป่งล้อก็คิ้วสันเหลี่ยมคมๆแบบนี้นะฮะหลายคนหลายท่านอาจจะเห็นว่าโอ้โหตรงนี้มันทำไมมันนูนออกมานะครับแปลกๆจังนะฮะมันเป็นเรื่องของ aerodynamic นะฮะที่ลมสามารถวิ่งผ่านตัวรถได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ ร่องตรงนี้นะใครเอารถไปเบียดไปชนแล้วร่องมันยุบนะให้ช่างเขาตีใหม่ให้ด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่าตรงนี้สำคัญนะฮะเป็น aerodynamic ของเขานะครับผมนี่นะสวยๆแบบนี้ยังคิ้วสันยังคมแบบนี้รอยต่อรถแน่นๆแบบนี้นะครับผม คมเลยนะฮะครีบฉลามนะครับรับสัญญาณวิทยุแบบ shark fin นะฮะค่อนข้างที่จะสวยแล้วนะ ด้านหลังคิ้วสันเหลี่ยมคมๆนะครับมีโลโก้ Nissan Almera นะครับไฟด้านหลังเนี่ยเป็นไฟ line guiding นะนะฮะไฟเบรกเป็น แอล อี ดี นะฮะเป็นแบบเส้นนะ line guiding สวยมากนะครับมีโลโก้นิสสันมีโลโก้เทอร์โบนะครับแบบนี้เลยนะฮะ สวยๆนะ ด้านหลังเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ ขอมาดูกันชนด้านท้ายหน่อยละกันนะครับอันนี้ก็เป็นลาย Kevlar หมดเลยนะฮะเนี่ยเป็นลาย Kevlar นะครับผมมีไฟทับทิมติดให้นะครับเป็นลาย Kevlar สวยๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ภายในเนี่ยเก็บของได้ค่อนข้างได้เยอะเลยนะฮะนี่สำหรับอเมร่านะโอ้โหเรียกได้ว่ากระเป๋าเดินทางใหญ่ๆได้สามใบเลยนะฮะจุกๆกันไปเลยนะฮะ มีเรื่องของนะครับยางอะไหล่นะครับผมนี่ยางอะไหล่แม่แรงเขามีให้นะสำหรับตัว อี แอล นะฮะ ยางอะไหล่ก็จะเป็นล้อเล็กๆนะครับผมเป็นยางอะไหล่ของศูนย์มาติดตั้งมานะครับเดิมแท้แน่นอน ซีลทางมะพร้าวเนี่ยเดิมแท้นะครับสีไข่ไก่นะครับเม็ดสปอตเม็ดอาร์คด้านหลังเนี่ยอยู่คมเลยนะฮะผ้าสักหลาดตึงๆนะครับไม่มีขาดแบบนี้นะฮะ ร่องรอยด้านหลังนะไม่มีการชนเฉี่ยวนะครับพี่ๆดูได้เลยนะครับน็อตต่างๆทุกอย่างนะครับ น็อตฝากระโปรงฝาท้ายไม่เคยขยับนะครับรูระบายอากาศกลมสวยทุกเม็ดนะฝาท้ายนะครับพี่ๆดู สังเกตนะสวยมากนะฮะ เนี่ยน็อตไม่เคยขยับเลยพี่ๆสีเดียวกันกับตัวโครงสร้างตัวบอดี้รถนะครับซีลยางต่างๆทุกอย่างสวยงามนะฮะ คันนี้ก็จะด้อยเรื่องเดียวเลยเรื่องนะฮะ เรื่องของผมจะบอกให้ว่ามันเป็นเรื่องของเออ หน้าจอที่ไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับอาจจะไปเปลี่ยนต้องไปเปลี่ยนเอานะครับเพราะว่าเชื่อมต่อได้แค่ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ เท่านั้นเองนะฮะสำหรับหน้าจอตัวนี้เนาะแต่ถามว่ารูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยสวยไหมสวยแล้วนะนะฮะสำหรับอเมร่านะนะครับ ผมขออนุญาตพาไปดูนะ ด้านในนะครับว่ามีออปชันฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับนะครับผมอยู่กับด้านหน้านะขออนุญาตพาดูโครงสร้างก่อนนะครับผมเรื่องของน็อตเสา เอ เนี่ยไม่เคยขยับขันไขนะครับระหว่างฝั่งคนขับนะครับผมพี่ๆดูได้บันไดทางเหยียบขึ้นเนี่ยไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักมาเลยนะฮะและที่สำคัญนะครับเวลาดูนะฮะสำหรับเจ้า Nissan Almera นะแผ่นเพจตรงนี้นะฮะแผ่นเพจเขาจะอยู่ฝั่งคนขับนะฮะบอกเลขโครงเลขเครื่องอะไรชัดเจนนะฮะมีโลโก้นิสสันปั๊มแบบแน่นๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็รอยสติกเกอร์นะครับบอกความดันลมยางนะฮะน็อตเสาบี นะครับไม่เคยขยับขันไขแบบนี้นะฮะนี่สวยๆดูได้นะครับผม เบาะเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะครับเบาะหนังสีดำนะครับปรับพับได้หกทิศทางนะฮะขออนุญาตเข้าไปในตัวรถเลยแล้วกันแอร์รูกลมทรงสปอร์ตนะ แล้วก็ที่ครอบหน้าปัดเรือนไมล์เขาเนี่ยจะเป็นลาย Kevlar นะสวยมากนะฮะ เนี่ยสวยมาก เนี่ยมีการการลื่นการถลายแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับหรือว่า A off ดับรถอัตโนมัตินะครับเมื่อไม่ใช้งานนะฮะ ก็มีให้สำหรับรถราคาเท่านี้นะแล้วมีออปชั่นประมาณนี้นะผมบอกได้เลยว่าคุ้มนะครับ คุ้มมากนะครับระบบความปลอดภัยเนี่ยถือว่าคุ้ม แล้วก็กุญแจนะครับนี่เป็น Smart Entry Keyless แบบนี้นะฮะ ขออนุญาตสตาร์ทรถเลยละกัน ปุ่ม push start ก็จะอยู่คอนโซลตรงกลาง นี่นะฮะพวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะเบามากนะครับพวงมาลัยเบามาก นะครับนี่พวงมาลัยดีไซน์ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะ แล้วมีโลโก้นิสสันอะไรต่างๆมา เสียงเครื่องก็จะเงียบๆแบบนี้เลยนะฮะ นะครับ มีแอร์แบ็กให้นะฮะสามใบด้านหน้านะครับผมแล้วก็ พวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถวางสายตัดสายอะไรได้หมดเลยนะฮะ หน้าปัดเรือนไมล์นี่ครับนะแล้วก็ดูได้เลยเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลและเรียบร้อยนะฮะหน้าปัดเรือนไมล์เรืองแสงทุกอย่างปกติเลยนะ แล้วก็เลขไมล์นะครับอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น เฉลี่ยการใช้ต่อปีก็ปีละหมื่นโลนะครับแอร์รูกลมทรงสปอร์ตนะครับเขาจะให้มาสองข้างแบบนี้นะครับ เนี่ยที่ผมบอกว่า หน้าจอเขานี่ครับผมเชื่อมต่อได้แค่ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ แล้วก็ เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะที่สามารถเชื่อมต่อได้เนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็เครื่องเล่นเสียงของเขานะครับ ที่ผมว่าถือว่า ยังไม่ค่อยยังกักอยู่นะฮะแต่สามารถเปลี่ยนได้นะ ให้เป็นหน้าจอทัชสกรีนสามารถเปลี่ยนได้นะครับ โทรหาผมนะครับ ผมทำได้หมดเลยนะครับถ้าพี่อยากได้แบบไหนผมจัดให้ได้นะ มีให้เหมือนกันนะครับ หน้าจอกลางสำหรับตัวนี้ต้องซื้อเพิ่มนะนะฮะแต่กระซิบนิดนึงนะครับผม แล้วก็เรื่องแอร์นะครับเป็น manual นะฮะ เอ ซี อะไรต่างๆ ปล่อยน้ำยานะครับ ระบบไหลไหลเวียนนะครับ ของอากาศนะครับ ด้านหน้าตัวรถไล่ฝ้ามีหมดนะฮะเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส บี ก็จะอยู่ด้านล่างนี้ แล้วก็มีช่องชาร์จ outlet ชาร์จให้ หนึ่ง จุดนะฮะคอนโซลตรงกลางก็ดีไซน์ตกแต่งมาได้สวยงามนะครับ เกียร์เป็นแบบ ซี วี ที ด้วยนะฮะ คันนี้ก็ คอนโซลตรงกลางมีที่วางแก้วให้ สอง จุดนะครับ แล้วก็เบรกมือเนี่ยเป็นแบบ manual นะฮะ ที่วางแขนพักศอกเนี่ยเขาก็จะให้หุ้มหนังมาสวยๆนะฮะ มีช่องชาร์จให้นะครับ ยู เอส บี นะฮะ Type C หนึ่ง จุดนะครับ ก็ใสๆแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็เอกสารทุกอย่างคู่มือทุกอย่างอยู่ครบนะครับสำหรับนิสสันคันนี้ประวัติเข้าศูนย์ประวัติการบำรุงรักษานะครับ ผมอยู่ครบหมดเลยนะฮะก็ตรวจเช็คประวัติได้นะคันนี้บอกได้เลยว่าใครได้ไปก็คุ้มมากแน่นอนนะฮะรถสภาพเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับ เรียกได้ว่าใช้น้อยมากๆเลยสำหรับ Nissan Almera ตัวนี้นะครับ ไฟด้านหน้าด้านบนมีหมดนะฮะ มีกระจกให้นะครับที่บังแดดมีให้นะ แบบนี้เลยสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ด้านบนก็สวยๆงามๆด้านหลังกว้างแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆผู้หญิงนะครับ ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ขับดีนะ เพราะว่าพวงมาลัยเบาไม่ได้หนักเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะ ควบคุมบังคับง่าย แล้วก็แจ้งเตือนก่อนการชนหรือใครที่ อยากจะนะฮะ มีออปชันนะครับ ไม่ได้อยากจ่ายแพงนะ แต่อยากได้รถที่มีออปชันแน่นนะ ผมบอกได้เลยว่า Almera ตอบโจทย์พี่ๆที่สุดแล้วนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าห้องเครื่องแล้วกันนะครับ ผมว่า ว่านะฮะ มันเด่นแค่ไหนนะครับ มันดีแค่ไหนนะฮะเครื่องยนต์เป็นไงฟิตไหมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมเลยนะฮะตัดไป ด้านหน้าตัวรถนะครับ เจ้า Nissan Almera นะ ห้องเครื่องก็แห้งๆประมาณนี้เลยนะครับผม clean ๆแบบนี้นะครับ ไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มเลยนะฮะ แล้วก็เครื่องยนต์สี่สูบนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี นะครับ หนึ่งร้อย แรงม้านะคันนี้นะครับ อัตราการเร่งดี อัตราการตอบสนองดีแน่นอนนะครับ ท่ออากาศต่างๆทุกอย่างนะครับ ผมสวยงามแบบนี้เลยนะฮะ ยางรองแท่นเครื่องอะไรต่างๆนะครับ ใหม่หมดเลย เพราะรถเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เองนะครับ สายพงสายพานนะครับ ปกตินะฮะ โครงสร้างของตัวรถนะครับ น็อตไม่เคยขยับขันไขนะครับ นี่พี่ๆดูได้นะฮะ น็อตใสๆแบบนี้นะครับ น้ำยาหม้อน้ำน้ำยาของเหลวน้ำมันเครื่องต่างๆเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดเลยนะฮะสำหรับนิสสันคันนี้เนาะ ประกันศูนย์นะครับเขาก็จะหมดปีนี้นะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ เพราะว่ารถ เขารับประกันศูนย์มาเนี่ยสามปีนะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ โครงสร้างด้านหน้าคานด้านหน้าของเขานะครับ กลมสวยเลยรูระบายอากาศน็อตทุกอย่างไม่เคยขยับขันไขแต่อย่างใดนะครับ คอกรองอากาศกรองอากาศใช้งานได้ปกตินะ แล้วกล่องฟิวส์กล่องรีเลย์แบตเตอรี่เดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ ว่า น้ำกงน้ำกันเนี่ยมันแห้งแล้วหรือยังนะครับผมหรือว่าไฟเนี่ยในแบตเตอรี่เนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานไหมเดี๋ยวผมก็เช็คให้นะจุดนี้นะครับ ฝาโปร่งเดิมแท้นะครับน็อตไม่มีขยับขันไขนะครับ แผ่นกระจายความร้อนก็ตึงๆแบบนี้นะฮะสติ๊กเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบเดิมแท้สวยงามนะครับรูระบายอากาศกลมสวยแบบนี้นะฮะสีเดิมนะครับทั้งคันนะฮะคันนี้นะแล้วก็ซีลยางของเขาเนี่ยนิ่มๆอยู่เลย ใช้การได้ยาวๆนะครับสำหรับใครนะครับที่มองหารถ ขับขี่ภายในเมืองนะฮะ รูปทรงดีไซน์ทรงสปอร์ต ออปชั่นคุ้มค่านะครับ ผมต้องบอกเลยว่า Almera คันนี้ตอบโจทย์พี่สุดแล้วนะฮะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันสี่ร้อย เท่านั้นนะครับ มีระบบการแจ้งเตือนก่อนการชน แล้วก็เบรกช่วยเหลืออัตโนมัตินะฮะสำหรับรถราคาเท่านี้ ออปชั่นเท่านี้ผมมองว่าคุ้ม ยังไงก็คุ้มนะฮะและยิ่งดีไซน์ออกมาใหม่ด้วยได้โฉมใหม่ด้วยนะครับผม จัดไปนะฮะใครชอบโทรมาหาผมได้เลย เบอร์ด้านล่างนะครับ ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด หรือว่าใครไม่สะดวกโทรก็ add ไลน์เข้ามาได้ได้เลยนะฮะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผม ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ